เมื่อวานตอนเย็นๆระดับ วี ไอ พี ของพรรคเพื่อไทยรวมไปจนกระทั่งระดับ วี ไอ พี ของพรรคที่จะเข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาล เดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยเพื่อร่วมพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกเศรษฐา
ค่ะ
แต่งชุดขาวกันทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ ทุกพรรคที่จับมือกันร่วมจัดตั้งรัฐบาลรอบนี้ไปกันอย่างพร้อมเพรียง
ระหว่างรอพิธีเริ่ม
ค่ะ
ดราม่าเยอะเหลือเกิน
อืม
ไปดูภาพดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ
ไปดูภาพดังต่อไปนี้ครับ
อันนี้หลังจบ อืม
นี่จบพิธีแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่หลังจบพิธีมีการพูดคุย
โอเค ดราม่ามีทั้งจังหวะก่อนพิธีและดราม่ามีทั้งหลังพิธี เอาหลังพิธีมานำรายการก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
ภาพดังต่อไปนี้บนจอเป็นภาพก่อน
ระหว่าง
ระหว่าง
นายกรัฐมนตรีกับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่เขามีเรื่องปะฉะดะกันตอนหาเสียงจำกันดุเดือดจำได้ไหมแต่ตอนนี้เขาก็กอดกันเรียบร้อยเพราะต้องทำงานร่วมกันมาเป็นรัฐบาลร่วมกันละ
สื่อหลายสำนักเข้าไปพาดหัวข่าว
คุณ
หนูกับนิดหัวร่อต่อกระซิกกอดกันตัวกลมหนูก็คือ
ชื่นมื่นชื่นมื่น
ก็คือคุณอนุทิน
คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
นิดก็คือคุณเศรษฐาเรื่องของเรื่องระหว่างหาเสียง
ค่ะ
ซัดกันแรงระหว่าง เพื่อไทยกับภูมิใจไทย
ใช่ค่ะ
ระหว่างคุณอนุทินกับคุณเศรษฐาที่จริงคน
ใช่โดยพื้นที่ภาคอีสาน
ที่จริงนะคุณอนุทินกับคุณเศรษฐาเขารู้จัก
โอ้ยเป็นสิบสิบปีแล้วนานมาก
กันมาก่อน เขารู้จักกันเป็น ระยะเวลายาวนาน
นานอ่ะ
ยี่สิบสาม ปีแต่ว่าเขารู้จักกันในแวดวงธุรกิจ
ใช่แวดวงธุรกิจไง
คือพื้นฐานดั้งเดิมต่างคนต่างก็เป็นนักธุรกิจ
นักธุรกิจมาก่อนมันมันเป็นธรรมดาที่ต้องรู้จักกัน
คนหนึ่งเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างก็คือคุณอนุทิน
ค่ะ ค่ะ
อีกคนหนึ่ง
เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ไง
เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์สร้างบ้านขายสร้างคอนโดขาย
ค่ะ ใช่เรียลเอสเตทอสังหา
ก็คือคุณ
คุณเศรษฐาทวีสิน
คุณเศรษฐาทวีสินบริษัทแสนสิริแน่นอนที่สุดโดยวิถีธุรกิจ
แห่งแสนสิริ
ในสังคมธุรกิจมันเดินสวนกันทุกวันอยู่แล้วระหว่างอนุทินรับเหมาก่อสร้าง
มันต้องรู้จักกันน่ะ
กับคุณเศรษฐาสร้างบ้านสร้างคอนโดขายเขารู้จักกันมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วก็เคยกระดกวายวงเดียวกันมาแล้ว
ใช่ตอนไปดูบอลก็ยังทักทายกันเลยคนก็ไปจับสังเกต
แต่ เมื่อเข้ามาเล่นการเมืองเมื่อยืนอยู่คนละฝั่งตอนหาเสียงก็เล่นกันหนัก คุณเศรษฐาถล่มนโยบายกัญชาเสรี
โหช่วงนั้นเต็มที่มากเลยอ่ะ
เล่นทะลุจอทะลุจอจนกระทั่งคุณอนุทินโกรธ
ไม่ไหวมันกระทบไงช่วงหาเสียง
รู้จักก็รู้จักวะ รู้จักรู้จักวะ ส่งทนายไปยื่นฟ้องคุณเศรษฐาเลยหมิ่นประมาท
ค่ะ ใช่เพราะว่ามันกระทบไงช่วงหาเสียงด้วยมันก็เป็นเข้าได้เข้าเข็มไงมีผลต่อคะแนน
หมิ่นประมาท หมิ่นประมาท แต่ตอนนี้จะมาร่วมรัฐบาลกันแล้ว คุณอนุทินถอนฟ้องเรียบร้อยแล้ว
ใช่ตั้งแต่วันประกาศที่เขาจับมือกันนะเขาบอกเรียบร้อยแล้ววันนั้นเขาบอกกับนักข่าวเองว่าถอนฟ้องไปเรียบร้อยตั้งแต่วันนั้นแล้วถอนไปก่อนหน้าแล้ว
ถอนฟ้อง ถอนฟ้อง และเมื่อวานตอนเย็นๆหลังพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกใหม่
ชื่นมื่น
คุณเศรษฐานายกใหม่กับคุณอนุทินในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพรรคอันดับสองของรัฐบาล
ค่ะ
ก็เข้าไปกอดกันตัวกลมดูสีหน้าสีตา
ใช่เขาบอกมีการคุยกันหัวร่อต่อกระซิกและบางช่วงก็สวมกอดกัน
ภาพบนจอขณะนี้มันหมุนไปที่ภาพที่สองภาพนี้ก็มีความหมาย
ค่ะ
ภาพนี้ก็มีความหมาย
เออ
โอ้โห โอ้โห
เขาคุยอะไรกันอ่ะพี่อ้วนภูมิธรรมยังหัวเราะด้วยขำด้วยอ่ะอยากฟังจัง
คนที่สามที่ยืนอยู่ตรงนั้นยกมือปิดปากยกมือป้องปากแล้วก็หัวร่อ
ค่ะ
อาการเขินๆเล็กๆคุยอะไรกัน
เขาคุยอะไรกันเนี่ย เออพี่อ้วนภูมิธรรมถึงได้หัวเราะขนาดนั้น
คุยอะไรกันทำไมผู้จัดการรัฐบาลจึงเอามือป้องปาก
<laughs> จัดการ หัวเราะขนาดนั้นอืม
ทำไมผู้จัดการรัฐบาลจึงเอามือป้องปากหัวเราะ
ชื่นมื่นไงภาพที่ชื่นมื่น
จากสองภาพนี้ไม่ทราบว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณ คุณจ้ำสกลธีภัททิยกุลต้องลุกขึ้นมาโพสต์อะไรต่อมีอะไรหรือเปล่าผมก็ผมก็ไม่ทราบนะ
เอาคุณจ้ำเขาอยู่พรรคไหนเนี่ย
พลังประชารัฐ
เออพลังประชารัฐก็ร่วมรัฐบาลใช่ไหม
ก็ร่วมรัฐบาล
อืมแค่นี้แหละ
เมื่อวานตอนเย็นๆน่าจะน่าจะน่าจะหลังพิธีแล้วล่ะ
ค่ะ
น่าจะหลังพิธี รับพระบรมราชโองการแล้วล่ะ คุณสกลธีภัททิยกุลคุณจ้ำ ปัจจุบันอยู่พปชรอยู่ข้างตัวลุงป้อม
ค่ะ
ก็ได้โพสต์ข้อความสั้นๆใน Facebook ของคุณจ้ำว่า
ใช่ค่ะคำเดียวสั้นๆนะคะฉากเป็นสีดำนะคะแล้วก็เป็นตัวหนังสือเขียนว่าโลกนี้คือละครแล้วก็มีการ์ตูนอีโมจิที่ทำหน้าแบบสงสัยสงสัยอะ
สาม สามข้อสังเกต
ค่ะ
ข้อสังเกตประการที่หนึ่ง เลือกใช้ถ้อยคำโลกนี้คือละคร
ค่ะ
มันแปลว่าอะไรและอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้โพสต์ข้อความ
ฉากหลังสีดำอีก
โลกนี้คือละคร ข้อสังเกตประการที่สองทำไมใช้ background เป็นสีดำ
เออมันต้องเป็นเรื่องเศร้าเรื่องที่ไม่พอใจไม่พึงใจนะ
ปกติสีดำเป็นสีในเชิงสัญลักษณ์หมายถึงความเศร้าหมอง
ผิดหวังไม่
หมายถึงความพลาดหวัง
ไม่พึงใจ
ไม่พึงใจ
ทุกอย่าง
หมายถึงความโกรธเกลียดหมายถึงความน่าเกลียด
เออ ไม่ชอบอ่ะสั้นๆไม่ชอบอ่ะ
สีดำกับโลกนี้คือละครมันไปด้วยกันได้หรือไม่ทำไมเลือกใช้สีดำทำไมเลือกใช้ถ้อยคำโลกนี้คือละคร
แล้วมีอีโมจิด้วยนะ
และอีโมจิ ไอ้เจ้าตัวอีโมจิทำหน้าตาสงสัย
ทำเป็น เด็ก ใช่หน้าตาเหมือนคุณดนัยเลยช่างสงสัยอ่ะ
สงสัยอะไร เดี๋ยวผมถามก่อนคุณจ้ำว่างๆคุยกันหน่อยสิ
<laughs> มาจิบกาแฟ อธิบายหน่อย
ช่วงนี้คุณจ้ำหนีตลอด
อืม
<laughs> จะขอคุยอะไรด้วยหนีตลอด คุณจ้ำเจออีกทีผมจะถาม อะไรเป็นแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้หัวใจมันคัน ถึงขนาดต้องออกมาเกาผ่าน Facebook
โพสต์ให้สังคมคิดไงกลัวสังคมจะจะไม่เครียด อืม
ปิดท้ายด้วยภาพนี้ดีกว่าภาพนี้หยิบฉวยมาจากพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกเศรษฐาเช่นกัน
ใช่ค่ะ นักการเมืองทุกพรรคนะคะ ก็ต้องเดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้
เอ๊ะสามารถซูมภาพได้ไหมเนี่ย
เหรอคะ ซูมไปเลยเหรอ
ถ้าสามารถซูมภาพได้
จะซูมอ่าเก่งมากเก่งมาก
เออเยี่ยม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 สุดยอดสุดยอดคืออย่างนี้คืออย่างนี้ภาพเนี้ย
อืม
inner จะมาเต็มก็ต่อเมื่อสามารถซูมเข้าไปที่ใบหน้าของผู้ชายคนนี้
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานคุณพีรพันธ์บิ๊กตุ๋ยในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ เป็น
ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เขาบอกนะตอนนี้เนี่ยเป็นว่าที่กระทรวง
ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
พลังงาน
ก็ไปร่วมพิธีแสดงความยินดีกับพรรคเพื่อไทยกับนายกเศรษฐาด้วย
ค่ะ
กก็แต่งชุดขาว
ใช่ค่ะ ทุกท่านต้องแต่งชุดขาว
จังหวะ ที่กำลังจะเข้าลิฟต์ ก็หันมามองนักข่าว
อืม สงสัยช่วงนั้นนักข่าวตะโกนเรียกแกไหมแกเลยหันมามองว่าใครเรียก
นักข่าว ก็หันมามองนักข่าว
อืม
จากนั้นช่างภาพก็ทำหน้าที่ปัจจุบันทันด่วน
อืม
ภาพนี้นักข่าวเขาก็ส่งต่อเขาก็แชร์ต่อแล้วเขาไปขยายกันสนุกสนานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาขยายคือเขาซูมมาที่หน้าของบิ๊กตุ๋ยคุณพีรพันธ์เนี่ย
อืม ทำไมอ่ะ ทำไมไปจับผิดอะไรคุณพีรพันธ์อีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องจับผิด
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องจับผิดนะ
เพียงแค่ action นี้ ภาษากาย ของ บิ๊กตุ๋ย ช็อตนี้ มันมันให้อารมณ์
อารมณ์อะไร
มันให้อารมณ์ของผู้คนเสียเหลือเกินก็แค่นั้น
อืม
ไปไปขยายกันเองก็แล้วกัน
ใช่นะคะ บอกเอาเขาอาจจะเรียกแล้วหันมามองพอดี อ่า <laughs> เป็นไปได้หมดเนอะ
คิดเยอะ
อย่าไปคิดเยอะ